แล้ว
ภูพิงค์นี่แวะไหมครับ
แวะค่ะเดี๋ยวค่ะกลับ
ไม่เว้นขากลับก็ได้ ไปไกลๆหน่อย
ตอนนี้เราผ่านภูพิงไปขึ้นไปที่ดอยปุยก่อนนะคะบรรยาบรรยากาศข้าง ทางนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโครงการหลวงเนาะ
ของโครงการ
โครงการหลวงนะพระตำหนัก
ที่ตำหนัก
สำหรับพี่น้องที่มาเชียงใหม่นะคะถ้าต้องการรถบริการนำเที่ยวเจอกับคุณพี่คนนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปให้นะคะ ตอนนี้เราถึงที่
พระตำหนักภูพิงค์
พระพระตำหนักภูพิงค์แต่เราจะผ่านไปก่อนนะคะเดี๋ยวสิกลับมาที่หลังเขาจะไปดอยปุยกันก่อนนะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะให้เบอร์โทร สำหรับติดต่อรถเที่ยวสำหรับพี่น้องที่มาเชียงใหม่หารถติดต่อไปได้นะคะติดต่อกับพี่เขาได้เลยนะคะคนนี้นะจ๊ะ เมืองคิดไม่น้อยไว้แล้วเดี๋ยวไม่น้อยจะใส่ที่อยู่แล้วก็ หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะเจอพี่เขาได้ที่
เอ้ยทำไมรถเป็นอย่างงี้วะ
ปกติ มันจะขึ้นไหวไหมล่ะพี่ สู้สู้
มันเร่งไม่ไปเลย
มันขึ้นเนินเยอะมันขึ้นเขาเยอะ นี่นะคะพระตำหนักเดี๋ยวเราจะแวะผ่านที่หลังขาลงนะคะตอนนี้เราจะขึ้นไป ดอยปุยกันก่อนนะคะสำหรับ การนำเที่ยววันนี้มากับพี่คนนี้นะแล้ว แกจะอยู่บริเวณขนส่งอาเขตนะคะแกจะมีทั้งรถ
ตุ๊กตุ๊ก
ตุกๆแล้วก็รถ เก๋งที่ไม่น้อยเหมาขึ้นมาเที่ยวนะคะ ส่วนราคาก็ติดต่อต่อรองกันเราเองนะคะสำหรับราคาของแม่น้อยไม่เปิดเผยนะคะสำหรับพี่น้องติดต่อกับพี่เพิ่นแล้วก็ส่วนราคาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของท่านผู้จะมาเที่ยวนะคะ ตกลงกันเอาเองนะคะว่าจะไปไหนมั่งยังไงถ้าจะบอกราคามันก็บ่ตายตัวนะคะเพราะว่าการไป
ไหวไหมเนี่ยพี่
มันจะรอดไหมนะพี่
อืม
อะไรวะพี่เดี๋ยว